ในที่สุดงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา ในเดือนตุลาคมปี 1719 หลังจากสร้างตำนานและวีรกรรมไว้มากมาย จุดสิ้นสุดการเดินทางก็มาถึง กลุ่มของแจ็คปะทะกับเรือบาฮามัสที่ร้ายกาจแจ็คแพ้และต้องสูญเสียเรือรบเกือบทั้งหมดไป สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แกะเปลือกมาเล่ากับเรื่องที่ไม่น่าเล่า แต่อยากให้ผู้คนรับฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ติดค้างเพื่อนๆเอาไว้ นั่นก็คือพ่อหนุ่มโจรสลัดสุดหล่อนั่นเอง เขาคือใครไปติดตามและรับชมรับฟังกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนั้นได้กด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับ พ่อหนุ่มมาเท่คนนี้ มีฉายานามว่ากัปตัน Calico Jack แห่งแคริบเบียน กัปตัน Calico Jack นั้นเป็นคนสัญชาติอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 1682 ที่คิวบา ช่วงปีเป็นโจรสลัดนั้นอยู่ในช่วงปีที่ 1718 ถึง 1720 นั่นเอง เขามีทรัพย์สินมากถึง 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐในปัจจุบันเลยล่ะครับ และแจ็คคาริโก้นั้นมีลูกเรือเป็นโจรสลัดหญิง มีนามว่าแอนบอนนี่และแมรี่ลีดนั่นเอง แจ็คคาริโก้เสียชีวิตเพียงอายุ 37 ปี ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1720 ที่เชนชาโก เดลาเวกา ที่จาไมกานั่นเองนะครับ กัปตันแจ็คจอห์นเวคแฮม เป็นกัปตันโจรสลัดจากประเทศอังกฤษ เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 18 โดยฉายานั้นได้มาจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ เป็นผ้าดิบมีลวดลายที่ชื่อว่าคาริโก้นั่นเองล่ะครับ เขาเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง ออกปล้นในแถบทะเลแคริบเบียนและนาโซ ซึ่งเป็นแหล่งรวมโจรสลัดที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยชื่อเสียงของแจ็คนั้น ส่วนใหญ่จะไม่ได้มาจากตัวเขาเองมากนัก แต่มาจากผู้ช่วยที่มีฝีมือร้ายกาจยิ่งกว่าชายอกสามศอกเสียอีกนั่นเองครับ นั่นก็คือสองโจรสลัดหญิงแอนบอนนี่และแมรี่ลีดนั่นเอง สุดยอดโจรสลัดหญิง คู่หู คู่โหดในตำนาน เรื่องราวของสองสาวโจรสลัด ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ลองไปติดตามและรับชมและรับฟังกันนะครับ ธงโจรสลัดของแจ็คคาริโก้จัดเป็นธงโจรสลัดที่งดงาม มีเอกลักษณ์และโดดเด่นที่สุดในทะเลแคริบเบียน ประกอบด้วยหัวกะโหลกและดาบคัตลาสสองเล่ม ทำให้เขาเป็นโจรสลัดที่ได้รับการจดจำมากที่สุดในบรรดาโจรสลัดมากมาย แจ็คเคยประจำอยู่บนเรือรบของอังกฤษที่มีชื่อว่าเนปจูน ก่อนที่ลูกเรือนั้นจะไม่พอใจในตัวกัปตัน และเกิดการกบฏขึ้นบนเรือ โดยลูกเรือนั้นได้เลือกที่จะแต่งตั้งให้แจ็คเป็นกัปตันคนต่อไปนั่นเอง เดือนธันวาคม ปี 1718 แจ็คและลูกเรือหลังจากผันตัวไปเป็นโจรสลัด เขาและลูกเรือนั้นคิดแผนการใหญ่ ในการยึดเรือสินค้าคิงสตัน ซึ่งเป็นเรือสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาล แต่ดูเหมือนทุกอย่างนั้นจะไม่ง่ายอย่างใจคิด เมื่อเรือคิงสตันนั้นอยู่ในเขตท่าเรือของพอร์ตรอยัล ซึ่งมีนักล่าหัวโจรสลัดอยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาจึงต้องออกตามล่าแจ็คและลูกเรือไปติดๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1719 พวกนักล่าโจรสลัดไล่ตามแจ็คไปจนถึงชายฝั่งของคิวบา บริเวณเกาะเล็กๆ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคลิโดเนีย พวกเขาพบเรือคิงสตันและเรือของแจ็คจอดทอดสมออยู่ที่ท่าเรือพอดี จึงทำการยึดไว้และทำการไล่ล่าแจ็คและลูกเรือที่เหลือ ที่เชื่อว่าจะอยู่บนเกาะนั้น อย่างกระชั้นชิดทำให้แจ็คและลูกเรือต้องพากันหนีเข้าไปอยู่ในป่า แต่หลังจากนั้นแจ็คก็แสดงให้ลูกเรือเห็นว่า การมีสมองนั้นเหนือกว่ากำลังเสมอ โดยการวางแผนที่จะยึดเรือขนาดใหญ่โดยกำลังเพียงน้อยนิด แจ็คนั้นใช้เรือเล็กลอบขึ้นเรือในเวลากลางคืน และทำการจับลูกเรือมัด แล้วก็ค่อยแล่นเรือออกจากนอกชายฝั่งไปอย่างช้าๆ พอวันรุ่งเช้าต่อมา พวกทหารก็กระตือรือร้นที่จะระเบิดเรือของแจ็คทิ้ง แต่เรือกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้แต่เพียงเรื่องเล่าสารพัดเกี่ยวกับตัว Calico Jack นั่นเองครับ หลังจากนั้นแจ็คและลูกเรือตัดสินใจเดินทางกลับไปยังแคริบเบียนอีกครั้ง เพื่อขออภัยโทษจากผู้ว่าบูสเดตโรเจอร์ ในช่วงการรออภัยโทษจากกษัตริย์ เขาแล่นเรือไปยังที่ชายฝั่งของนิวพรอวิเดนซ์และพบรักกับแอนบอนนี่อันเป็นที่รักที่สุดของแจ็คนั่นเอง และแอนบอนนี่ก็แสนประหลาดใจเหลือเกินที่แจ็คนั้นยอมทิ้งทุกอย่างแม้แต่การอภัยโทษ เพื่อหลบไปใช้ชีวิตคู่ดังใจกับเธอเพียงสองคน และจนในที่สุดแอนก็ได้คลอดลูกของแจ็คทั้งสองคน พวกเขาก็ออกเดินเรืออีกครั้ง ไม่นานแอนก็พบกับแมรี่ลีดที่แต่งตัวเป็นชายแอบขึ้นเรือมา แม้ว่าแอนนั้นจะดูออกว่าเธอเป็นหญิง แต่ก็ไม่เคยแพร่งพรายอะไรออกไป จนทั้งคู่นั้นกลายมาเป็นเพื่อนสนิท มีความสัมพันธ์ที่ดูจะแสนสนิทสนมกัน ในสายตาของแจ็คที่ไม่รู้อะไรเลย มันเป็นการนอกใจและเขายอมไม่ได้ จนถึงขนาดที่จะลอบฆ่าแมรี่ลีดเลยล่ะครับ <laughs> โชคดีนั้นที่แอนยอมเปิดเผยความจริงให้รู้เสียก่อน ในที่สุดงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา ในเดือนตุลาคมปี 1719 หลังจากสร้างตำนานและวีรกรรมไว้มากมาย จุดสิ้นสุดการเดินทางก็มาถึง กลุ่มของแจ็คปะทะกับเรือบาฮามัสที่ร้ายกาจแจ็คแพ้และต้องสูญเสียเรือรบเกือบทั้งหมดไป แม้ว่าแจ็คจะพยายามซ่อนตัวแล้ว แต่ก็ถูกพวกสเปนตามมาติดๆ ไม่นานแจ็คก็ถูกจับตัวได้ โดยฝีมือนักล่าโจรสลัด กัปตันบาร์เน็ต ในวาระสุดท้ายของแจ็คนั้น แจ็คยอมจำนน และขอผ่อนผันโทษให้แอนและแมรี่ ซึ่งทั้งสองก็รอดมาได้จากคำอ้างว่าที่เธอทั้งสองนั้นกำลังตั้งครรภ์ ส่วนแจ็คและพวกที่ถูกแขวนคอที่เชนจาโกเดลาเวกาในจาเมกาในวันนั้น ในวันที่ 17 พฤศจิกายนค.ศ. ที่ 1720 เป็นการปิดตำนานของแจ็คไปในที่สุดนะครับ และก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของแจ็คคาริโก้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆชอบนั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ผมนะครับ และผมจะมาอัปเดตคลิปบ่อยๆและเรื่องราวแปลกๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ